ครับสำหรับช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์ อ่าเป็นกระดิ่งกระดิ่งไม้ประดู่นะครับ และก็ไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่าทางช่องก็ทำขึ้นมา ถ้าใคร อยากสนับสนุนทางช่องตระกูลกอพอเพียงก็ สามารถ สั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับครอบครัวตะกอนะครับ ก็ถ้าแบบนี้นะครับ กระดิ่งไม้ประดู่นะครับ อ่าพร้อมสายเชือกแบบนี้นะครับ ชุดหนึ่งร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับ เสียงก็จะ นะครับ เสียงก็ประมาณนี้เลยครับ อ่าชุดนี้ร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่สองก็จะเป็นสายนะครับ สายนะครับสาย สายอ่าสายกระดิ่งนี่นะครับ แต่เราทำขึ้นให้มันสวยนะครับ อ่าถ้ามีแต่สายนะครับ ชุดนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ สายนี้ อ่ายังไม่รวมค่าส่งนะครับหนึ่งร้อยบาท อ่าแต่ถ้าเป็นกระดิ่งพร้อมสาย ยกตัวอย่าง เหมือนแบบนี้นะครับ นะครับ นะครับเพราะๆเลยครับ เสียงเพราะเลย ตัวนี้จะชุดหนึ่งอ่าพร้อมกระดิ่งพร้อมสายนะครับ ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง อ่าใครสนใจหรืออยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียง ก็สามารถสั่งได้นะครับ อ่าตามเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้า นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากช่องตระกูลกอพอเพียงสำหรับคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับอ่าสนับสนุนทางช่องเพื่อจะเป็น แรงบันดาลใจในการทำช่องต่อไปนะครับ โอเคครับผม